เอ้ยมันโดนก็
โดดแล้วมันโดด
ซีดเลย
โดดแล้ว
โอ้โห
ไม่ใช่ปิง ถ้าปิงจะอยู่ในน้ำ
โอเค
เล่นสักที
ready
ปัญหาเนี่ย แต่ว่าไอ้นี่ไอ้ว่าไอ้ด่านนี้กูไม่ได้เป็นคนไอ้นี่นะ มันมีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นคนเลือก มาแล้วอ่ะ
Butcher นั่น
ใช่ ตอนตีหัวมัน กดวีได้นะ ติด
เชี่ยอะไรวะ มันคืออะไรวะ
slow แบบว่าถ้ายิงเข้าไปเรื่อยมันจะยิงแบบติด slow อะ ว่าแบบเรียกว่าอะไรวะ bullet time ยิงแบบฟรีๆ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จะมีแบบบางสาย
ไอ้นี่
อะไร
มันไม่มีศูนย์ยิงเหรอ
ไม่มีเกมนี้ไม่มีศูนย์ยิง
เฮ้ยไอ้นั่นมา
กดวีก็ได้มันจะได้แบบว่าเรียกอะไรว่ายกเลิกแอนิเมชัน
อันนี้เราต้องไปไหนหรือออนไม่ต้องถาม
มันขึ้นไปเว็บยิงไปเรื่อยจนกว่าจะบอสมา
ไอ้เชี่ยเดินยิงเลยเชี่ย <laughs> เอาสักกูอยากเล่นภาค3 เลย
ตัวนี้เดี๋ยวก็ตายเอง ภาษามันจะโหดกว่านี้
<laughs> เออ กราฟิกก็น่าจะดูเลือดสาดเลยอ่ะ สวย ตบ
อุ้ยโดนไฟ
อ๋อมีตะปามไฟด้วย
ไปไหนวะ มี ข้างหลังเองอ่ะมาแล้วหนึ่งต้น
เอ๊ะเหมือนเห็นตัวอะไร เชี่ยเจอของใหญ่
ใช่มันเซอร์เฟสพาว ยิง
ไอ้นี้ต้องกดโอ้โหจะเก็บไอ้แมง
ไปด้วยแม็กเรือโดนตืบ
เดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ก่อน ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะต้องโอ้เดี๋ยวแป๊บ
ไม่ได้โอ้ตายละ ตายละ
ช่วยยิงไฟหลังมันหน่อย
ยิงใช่มีหลังมัน
ไอ้นี่อะไรเนี่ย EMP เนี่ยอ๋อเกเนตระเบิดมือ
ใช่
เฮ้ยคาตาน่า เชี่ย ขายไอ้นี่ทิ้งเลย ได้ของแล้วกู ได้เวลาเบียวซามูไรแล้วกู
ปิดตัวไว้ โอ้ยไม่มาแล้ว
ยังจะอ้วก โอ้โหแม่งอ้วกซะกูแทบไม่เห็นอะไรเลย อืม โอ้ เดี๋ยวเราเก็บบอส
มาละบัตรวัน
โอ้โห
บัตรขี้แตก
เย้
ชอบตด
Abomination เฮีย ไหนวะ
ก็คือบอสตดลองฟังเสียงดูว่าทำไม
โอเคอยู่ในบ้าน
ไหนบ้าง อ่ะ
มาเดี๋ยวมึงเจอวิถีบุชิโดกู
ไอ้แม็กจะตายหนีก่อนไม่ทันละ
โอ้โหไม่ทันละ
ไปเลยกูน่าจะไหว
เดี๋ยวมึงเจอวิถีบุชิโดกูเดี๋ยวมึงเจอวิถีบุชิโดกู
อะไร
เอาใครแจกตังค์เนี่ย
โก
รวยแล้วนะ <laughs> มาดูดิ ไอ้หยาไม่ใช่ตัวเดิม
เอ้ยปืนมา แต่ตัวนี้ก็โหดนะมันยิงปืนยิงไกลได้
อ่า
จะโหดกว่าตัวที่เราเคยเล่นก็ได้ตัวมันตีไกลหมดเลย
อือ
แคสิก
พร้อมลุยครับ
นะเสียง ที่ไหน
ไอ้โอ้โห โอ้โหเชี่ยบีจี
อุ้ย
เฮ้ยเจ้าหายไปไหนแล้ว
ไปละเราหนได้โน่นตัวป้อมยิงอยู่
ไม่
เออใช้ AMT
อืม
เฮ้ยมันหนี
วันนี้
ไปไหนละ
เนี่ย ไหน
ตายวะ
เอาตาย
ไอตัวนี้มันหนีไปแล้วก็มันจะไปฮิว
อ๋อ
ถ้าเราตีไม่ทันก็คือ
อ๋อ
มันจะฮิว3หลอด
กระจอกว่ะ <laughs> นึกว่าจะเก่งไอ้เหี้ยไอ้อ้วนขี้แตกแม่งเก่งกว่าเยอะเลย
<laughs>
<laughs> โอเคมา
จบแล้ว
เอ้า what
อืมใช่
เล่นยังไงเนี่ย
กาดเนี่ย
เดิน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 ยิง
โอ้เชี่ยเดินไปจังวะ ไอ้ตาม
มันเป็นอันนี้ไง
ตาอ๋อ
มันเป็น perk ไง
อ๋อ
เป็น perk เลือก
ตา
perk อันนั้นมาวิ่งเร็วอะ
ไอ้ตามลูกศรสีฟ้าไปมันจะพาไปที่ซื้อปืน
เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันค่อยเปลี่ยนอ่ะ
อ่ะ
มันนี่ ping ไม่ดี
อืม ไม่ใช่อะไร
นั่นเห็นไหมเราสามคนอ่ะ สามคนเข้ามาคือแดงอ่ะ
<laughs> เชี่ยแดงเลย <laughs> เออแดงจริงอ่ะ
ที่เห็นมันวิ่งเร็วมันน่าจะเป็นแบบว่า
เออปิง
ปรับเขาเรียกว่าอะไรวะ ปรับ game mode อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ปิงใช่ไหม
แต่กูไม่รู้สูตรไง
อืม
ใช่ไม่ใช่ ping
โอเค
ถ้า ping จะอยู่ในน้ำ ใช่ไหม ตัวกูเดินอิสระมากเลยตอน อยู่เวลา
เกือบโดนแล้วไอ้เจมส์
อืมไอ้สัส
<laughs> แม่งตัวลงหุ่นด้วย
โอ้ย
<laughs> อืมยิงอยู่ยิงอยู่ อืม
อะไรวะ
หนังเฮียใช่ไหม
ใช่หลังเคลียร์ เฮ้ยแต่ล่องหนไม่เคลียร์ ตาย
เฮ้ยเอ้ยเกือบโดนแล้วกู
อืมอืม โอ้โหเชีย
What the fuck
อะไรวะ
แม่งสโลซะ โอ้ยเอ้ยของชอบ กูบุกเอง
ชนชนชน
โอ้โหโอ้ยเอ้ยระวังเกม
ได้
ฟันหัว เขาเติมไปแล้วไอ้หนู โอ้โห เพื่อนกูวิ่งไปโดนเลย <laughs> เฉีย
ไอ้กี้ไปนู่นแล้ว
อะไรอ่ะ
วิ่งล้ำสุด
โอ้นี่ไง
เอ้ย
ถ้าเป็นแบบว่า เวลามันจะวิ่งเร็ว
กลับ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 
ระเบิดไป
เฮ้ยเฮ้ย
ขอทานไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอ้ยาไม่พออยู่เดียว
แล้วมีกระสุนให้ด้วยเหรอ
จะอยู่ไหนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้กันใช่ไหม
ใช่อยู่ตรงนั้น ใช่ไม่ได้ ดาบไปสองแล้ว
นี่มันก็ตรงนี้คือกระสุนฟรีหรือเปล่า
ใช่
เราไม่ได้ไอ้นี่ไงเราไปใช้ตังค์ซื้ออย่างเดียว
เฮ้ย
โอ้ยบอสใหม่
เชี่ย
เฮ้ยตัวใหม่ไอ้ด็อกเตอร์
ไม่อยู่หลัง ตัง
ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ออคโตปัส
บอกว่าคงไม่อ่อนเหมือนตัวนู้นนะ
รู้สึกว่าตัวนี้โหดกว่านะมันเล่นระเบิด
มาจากทางนั้นอะ
เท่าไหร่
ประตู
มา
เอ้ยไม่ใช่ละ จากไหนวะ
ไม่บน
ตัวไหน
ไม่รู้เสียงเหมือนอยู่บน
ชอบหลอกเด็กอะ
นั่นไง
อ๋อ
โยนแล้วเห็นไหม
มาแล้วมาแล้ว
โยนระเบิดแล้ว โยนด้วยแล้วกัน ยิงปืนด้วย
เดี๋ยวนะถ้าไม่อยู่ดีกูเปลี่ยนเป็นปืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม็กแม็กหิวไม่ทันหิวไม่ทัน
อ่ะ โอ๊ย เดี๋ยว
กลับก่อน
งงเลยเมื่อกี้
ระวังระวัง
โอ้ยโอ้ย
กำบัง
เราจะดูด
มันเรียกลูกกระจอกมา
มันจะดูดแล้ว ใช่ใช่ โยนระเบิดแล้วระวัง
โอ้ย
เร็วไปกูมีระเบิดนี่
กูจะตาย
มันดูดมันดูด
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเออสวย
มันกิ้งอยู่เห็นไหม
กูไม่ได้จะเปลี่ยนปืนไอ้หน้า
<laughs>
ระวังอยู่ระเบิด
ได้อยู่
มันไปดูดใครแล้ว
มันจะตีกู โอ้โอ้แม็ก
โอ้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  เอ้ยมันโดนกู
มันดูดแล้วมันดูด
มันซีดเลย
กูหิวอยู่กูหิวอยู่
ดูดเลือด ดูดเลือดด้วย
กูหิวอยู่
ระเบิดหมดแล้วเหรอ
อะไรแค่นี้เหรอเอ้ยมันปาระเบิด
โอ
ตายแล้ววะระเบิดแรงเกิน
้เฮีย
ใกล้จบแล้ว
หิวไม่ทันหิวไม่ทัน โอ้เฮียละ
ตายเลย ตายหมด ดูดแม่งเลยเหรอดูดแล้ว หมดกระสุนหมด
โอ้โอ้โอ้ย
หมอตายแล้ววะต้องสารจากหมอตอนนี้
เอ้า โอ
เอาแม็กตายว่ะ
้ ตายพอดีเลยเชีย
โอ้ย แม็ก
โอ้
ก็ว่า
เชีย
แล้วนั่นไงแม็กบินอยู่เนี่ยเห็นไหม
โอ้ยเชีย
นี่นี่ นี่เนี่ย
ไอ้สัตว์เลย
แม็กยังอยู่กับเราไหม
แม่ง โอ้เชีย